ดีใจด้วยวันนี้เงินเข้าแล้วนะ ทั้งหมด สี่ รายการ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็จะมีเงินเข้าอยู่ทั้งหมด สี่ รายการด้วยกันนะคะแต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเงินทั้ง สี่ รายการนี้ไม่ใช่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะได้รับทุกคนนะคะ คนที่จะได้รับนะคะก็จะต้องเป็นคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ได้รับการอนุมัติแล้วเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายการแรกนะคะ โครงการแรกนะคะ นั่นก็คือโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนะคะ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่ช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ที่อยู่ในครอบครัวยากจนเพราะรัฐจะสนับสนุนเงินช่วยเหลือค่าเลี้ยงดูบุตรคนละ หกร้อย บาทต่อเดือน ซึ่งก็จะจ่ายให้ทุกเดือนตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ขวบเลยนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งคลอดบุตรในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็สามารถไปลงทะเบียนได้ตามสถานที่รับลงทะเบียนดังต่อไปนี้นะคะ ที่กทมนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตในพื้นที่ที่พักอาศัยอยู่นะคะ ที่เมืองพัทยานะคะ ก็ลงทะเบียนได้ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานะคะแล้วก็ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็สามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเทศบาล หรือว่าที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลตามภูมิลำเนาที่ท่านอาศัยอยู่นะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ ที่โอนให้วันที่ แปด พฤษภาคมเช่นกันนะคะ นั่นก็คือเงินช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ นั่นก็คือเงินโครงการเราไม่ทิ้งกันนะคะวันนี้ก็โอนให้อีกจำนวน หนึ่ง ล้านคนนะคะ ซึ่งก็มีพ่อแม่พี่น้องบางคนนะคะ ที่ได้รับเงินโอนรวบ สอง เดือนนะคะ นั่นก็คือได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามนะคะ ที่เข้าให้ในวันที่ แปด พฤษภาคมนะคะ นั่นก็คือเงินเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็ยังคงเป็นการจ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ นั่นก็คืออายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีก็ได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาทต่อเดือนนะคะอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีได้รับ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีก็ได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ สำหรับผู้สูงอายุรายใหม่ที่อายุครบ หกสิบ ปีก็สามารถยื่นเอกสารคำร้องขอรับสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง แล้วก็สำนักงานเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ ที่เข้าให้วันที่ แปด พฤษภาคมเช่นกันนะคะ นั่นก็คือเงินเบี้ยความพิการนะคะ เดือนละ แปดร้อย บาทนะคะ นี่ก็คือรายการเงินเข้าทั้งสี่รายการนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เงินเด็กแรกเกิด สอง เงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกัน สาม เงินผู้สูงอายุ แล้วก็ สี่ เงินเบี้ยความพิการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ